ฝันเห็นเจดีย์นะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่าในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับ คุณอาจจะได้ไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ แต่เคยมีความผูกพันบางประการมาแต่ชาติภพที่ผ่านๆมานะครับ หรือมีกำหนดการที่จะต้องไปยังสถานที่ต่างถิ่นนะครับ ในลักษณะนี้ด้วยสาเหตุบางประการนะครับ เช่น เนื่องด้วยหน้าที่การงานนะครับ หรือไปเที่ยวก็ต้องระวังตนให้ดีนะครับ พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพระเครื่อง เครื่องรางนะครับ ของขลัง เพราะสถานที่เหล่านั้นอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรรอคอยการมาถึงของคุณนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำในคำไหนผมว่าช่วงนี้หากฝันว่าเห็นเจดีย์นะครับ จะต้องเห็นเจดีย์และต้องเดินทางไปสถานที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคใดๆนะครับ ควรหมั่นทำบุญนะครับ อุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้เจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาตินะครับ เป็นสำคัญซึ่งอาจจะทำให้คุณพ้นจากพยานอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับ และใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมินิ สวัสดีครับ